No.
เท่อะอะไร
Fem, sex,
Nej.
มีคนกับเมียได้บอลเซ็ง
<laughs> เมียรับรอง
ว้าว
เดี๋ยวนะ รองเท้ามาถอดออกข้างนอก
โอ้เอ็มเอ็ม Stora lollipop jag hittade.
ไปเอาเงินด้วยนะ เดินไปเอาเงิน อ่าอ่าเดี๋ยวแตาแตามาก่อน มาก่อน
ว้าวดูตรงนู้น
Wow.
โนโนอย่าปีนนะ อันนั้นเข้ามาแบบ
แหม Fyra fem นะพี่โน่นะ
ป๊าป๊ามันอยู่ไหน
อยู่กับแม่
แม่
Sammal salaisuus. Sammalta voi silitellä, sili, sili, silitellä. Sammalta voi silitellä.
นี่โตยังเนี่ย
จะทำอะไรอยู่นั่นเนี่ย
มันก็วิ่งก็วิ่งให้เรา ร็อกร็อกคอนเสิร์ตร็อก
ฮะนี่ใกล้เขาเรา
ว้าว